แมตช์สี่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะไดมอนด์ฟู้ดพบ Kyrgyzstan เซตแรกนะคะส่งธนัชชาค่ะพัชราพรคาริน่าเคาเซอร์สศิภาพรแก้วกัลยาและมือเซตเป็นนุกนิกณัฐนิชาค่ะส่งเป็นตัวหลักในเซตแรกเลยคะแนนทีมไทยก็นำห่างตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะแมตช์นี้ต้องบอกว่าคู่ต่อสู้ไม่หนักไม่ยากค่ะสบายๆไทยทั้งบล็อกไหลบอลเร็วได้แต้มหมดเลยค่ะฝั่ง Kyrgyzstan ผู้เล่นคืออายุยังน้อยหลายคนมากคืออายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เองค่ะผู้เล่นที่ลงตัวหลักก็ทำหน้าที่ได้ดีค่ะ กาญจนาลงไปพักนะคะเพราะว่าทำคะแนนโดดเด่นไปตั้งแต่แมตช์หลายๆแมตช์ที่ผ่านมาแล้วค่ะคะแนนของทีมไทยก็ยังห่างเรื่อยๆค่ะห่างนำคะแนนนำโดและชนะไปในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ค่ะมาดูกันต่อในเซตที่สองค่ะคะแนนค่อนข้างที่จะไล่เรียกันติดๆมากกว่าเซตแรกโค้ชคือเอามือเซตออกไม่มีมือเซตในสนามเลยค่ะในช่วงกลางเซตถือว่าสร้างปรากฏการณ์นะคะคือผู้เล่นยังงงเองเลยว่าเอ้าเอามือเซตออกให้ฉันลงหรอคือเลเนสงงเลยค่ะตอนที่โค้ชแขกเอานุกนิกณัฐนิชาออกแล้วให้เธอลงคือโค้ชแขกปรับแผนเกมนะคะพอไม่มีมือเซตคะแนนก็ไหลค่ะไหลเพราะว่าลูกเสิร์ฟของโมเมธนัชชามือเสิร์ฟยอดเยี่ยมของไทยแลนด์ลีกค่ะพอไม่มีมือเซตคนที่เซตก็เป็นอุไรรัตน์ค่ะตอนนั้นเกมค่อนข้างที่จะรวนนิดนึงนะคะผู้เล่นก็คืองงว่าเอ้ยใครจะเซตต่อใครจะ under แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคู่ต่อสู้ไม่ยากไม่น่าห่วงอะไรเลยคือทำให้แบบแต้มไหลเลยสบายๆค่ะในเซตที่สองนี้ก็เหมือนเดิมค่ะไดมอนด์ฟู้ดเอาชนะ Kyrgyzstan ไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ค่ะมาต่อในเซตที่สามค่ะส่งเลเนสกับโทเมลงมาเป็นตัวจริงตัวหลักในเซตนี้เลยนะคะแล้วก็ส่งมือเซตอย่างกุลภาลงมาต้องพูดย้ำว่าคู่ต่อสู้ไม่น่ากลัวนะคะโค้ชแขกเลยไม่ขอเวลานอกเลยค่ะสักเซตเลยเซตนี้ก็คะแนนนำห่างไปเรื่อยๆค่ะไดมอนด์ฟู้ดเอาชนะ Kyrgyzstan ไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบ คะแนนค่ะก็ต้องบอกว่าเกมนี้สบายค่ะเหมือนทำให้ตายใจเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องเจอศึกหนักหนักมากเพราะว่าแข่งกับแชมป์เก่า Altay วี ซี โอ้ my god แค่คิดก็เครียดแล้วค่ะยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องรอลุ้นว่านุศราต้อมคำจะลงมาเป็นมือเซตช่วยน้องๆหรือเปล่าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ไดมอนด์ฟู้ดคว้าแชมป์มาให้ได้ด้วยนะคะ